ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของโรงงานผลิตหมึกนะคะของทางบริษัท CMAS ค่ะ แต่ว่าอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะคุณพีรศักดิ์ได้บอกไว้ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หมึกของบริษัท CMAS นั้นประสบความสำเร็จก็มาจากท่านนี้เลยนะคะ กับดรสุวัฒน์ลิ้มสุวรรณค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาด้านการวิจัยและพัฒนาเคมีภัณฑ์ของบริษัทโบราณเทคโนโลยีจำกัดนะคะซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของทาง CMAS นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะดรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะ จุดแรกนี้เลยนะคะ ไม่ให้เสียเวลาค่ะ เราเห็นอุปกรณ์เครื่องมือแบบนี้ที่ป้ายเขียนไว้ว่าเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตหมึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีหน้าที่ทำอะไรคะ
ครับ ครับหมึกที่ดีจะต้องทราบก่อนนะครับว่าลูกค้าคาดหวังก็คือ การที่หมึกพิมพ์นั้นจะต้อง ไม่ทำร้ายหัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์
อืม
inkjet นะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าระหว่างที่ใช้จะต้องไม่ทำให้หัวพิมพ์นั้นเปลี่ยนสภาพไป หรือว่าทิ้งเอาไว้เดือนหนึ่ง จะไม่เกิดการอุดตันของหัวพิมพ์นะครับว่า
อืม
พอสั่งปริ้นหลังจากเดือนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะต้องปริ้นออกนะครับอันนั้นขึ้นกับความบริสุทธิ์ของน้ำหมึก
ค่ะ
อันที่สองที่ลูกค้าคาดหวังก็คือความสดสวยหรือความสวยงามของภาพที่พิมพ์ออกมาได้
สีสันอ่า
นะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาดูเบื้องต้นก่อนว่าอะไรที่มีผลต่อความบริสุทธิ์ของหมึกพิมพ์นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากน้ำหมึกพิมพ์ inkjet เนี่ย60%จะประกอบด้วยน้ำงั้นกระบวนการแรกของเราก็คือเราจะต้องทำน้ำที่มาจากระบบของการประปาเนี่ยซึ่งมีความถ้าเราบอกว่ายังมีความสกปรกอยู่
อืม
เราจะมาผ่านชุดกรองอันนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าใช้เทคนิคทางด้าน
อืม
reverse osmosis นะครับ
ค่ะ
บวกกับ ion exchange resin ซึ่งจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยมีความบริสุทธิ์เทียบเท่ากับน้ำที่ใช้ผสมในยาฉีด หรือว่าในน้ำเกลือที่ใช้กับ รักษาคนไข้
บริสุทธิ์มากๆโอ้โหนะคะก็เป็นเจ้าเครื่องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วที่เป็นแท้งที่เป็นถังตรงนี้ล่ะคะ
ครับบริสุทธิ์มากๆนะครับระดับนั้น จะเป็นหลังจากที่ผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์แล้วเราจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
และหลังจากที่เราต้องการที่จะผลิตน้ำหมึกในแต่ละสูตร เราจะมีสูตรมาว่าในแต่ละสูตรการผลิตหมึกนั้นจะต้องใช้น้ำบริสุทธิ์อันนี้เนี่ยปริมาณเท่าไหร่เราก็จะปั๊มผ่านมิเตอร์
ค่ะ อืม
ซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างสูงว่าในแต่ละถังที่จะผลิตน้ำหมึกนั้นเนี่ยจะต้องใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันบ้างค่ะจุดที่ว่านี้จะเป็นอะไรนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องผสมนะครับ ตามที่บอกว่าหมึกที่ดีที่บอกว่าจะต้องมีความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ทำให้เกิดสีสันที่สดใส
อืมค่ะ
คราวนี้เนี่ยการจะพิมพ์ภาพได้ดีและสีสันสดใสนั้นเนี่ยความแม่นยำของการยิงหยดหมึกนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเปรียบเทียบหยดหมึกเนี่ยเปรียบเสมือนกระสุนหรือว่าลูกดอกนะครับ
ค่ะ
ในภาพหนึ่งภาพเนี่ยเราจะต้องยิงหยดหมึกเข้าไปทั้งหมดประมาณพันล้านจุด
อืม
นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีของ inkjet เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องยิงหยดหมึกไป ลงไปตำแหน่งที่ถูกต้องทั้งหมดทั้งพันล้านจุด
อ่า
คราวนี้เนี่ยถ้าบอกว่าความสำคัญหยดหมึกอยู่ที่ตรงนี้ว่าเราจะต้องผลิตหยดหมึก ซึ่งเปรียบเสมือนลูกดอกเนี่ยให้มีความแม่นยำเมื่อเข้าสู่เครื่องยิงหยดหมึกเนี่ย
โอ้โห
นะครับซึ่งมันยากตรงนี้ว่าจะต้องยิงให้ถูกต้องทั้งหมดทุกตำแหน่งเป็นพันล้านจุด
อืม
เพราะงั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือสารเคมีที่ใช้ที่ใส่ลงไป
ค่ะ
นั่นหมายความว่าต้องบริสุทธิ์แล้ว ที่ยังไม่เกิดการอุดตันแล้ว จะต้องรักษา รักษาความแม่นยำของหยดหมึกอันนั้นไว้ให้ได้ด้วย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับค่าเราเรียกว่าความหนืดความข้นของหยดหมึกนะครับ
โอ้โห อืม
แล้วก็ความหนาแน่นของหยดหมึกนะครับแล้วก็มีค่าอีกค่าหนึ่งที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
เราเรียกว่าค่าแรงตึงผิว ซึ่งมันจะมีผลต่อการปั้นเม็ด
อืม
ปั้นหยดหมึกที่จะยิงออกไปให้เป็นลูกดอกที่มีความแม่นยำสูง
โอ้ บางคนบอกว่าเฉพาะแค่ตัวปรินเตอร์นะคะหรือว่าเครื่องพิมพ์เท่านั้นนะคะที่จะต้องมีคุณภาพสูงสุดให้ได้ภาพที่สวยงามแต่จริงๆแล้วความหนืดความเข้มข้นความเบา
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ของหมึกเนี่ยก็มีความสำคัญต่อภาพจะสวยงามด้วยเหมือนกันดังนั้นอุปกรณ์ที่เราเห็นตอนนี้ที่เป็นแท่งแท่งแบบนี้นี่เป็นอุปกรณ์
ของหมึกครับ ครับ ใช่ครับ เครื่องผสมแล้วก็สามารถจะควบคุมปริมาณสารเคมีที่เราจะต้องใช้ให้มีความแม่นยำถูกต้อง
อ่า ค่ะ ซึ่งเราก็มีการสั่งทำพิเศษไม่ได้มีการนำเข้า
ครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือว่าเครื่องกรองอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
จะมาจากญี่ปุ่นหรือไม่ก็ยุโรปนะครับแต่ตัวถังเนี่ยเนื่องเราภูมิใจที่ว่าในเชิงวิศวกรเนี่ยเราสามารถจะออกแบบเองนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผลิตมันขึ้นเองนะครับในเมืองไทยแต่เพียงแค่ว่า accessory เหมือนการประกอบรถยนต์ นะครับก็คือว่าอุปกรณ์เนี่ยมันมาจากนอก
ค่ะ
แต่ว่าการมาประกอบ assembly มันเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยฝีมือคนไทยและดีไซน์โดยคนไทยทั้งหมด
เป็นโน้ตฮาวที่เราได้มีการออกแบบขึ้นมาเลยและทีนี้ความสามารถของเขาอย่างที่ดรบอกไปเบื้องต้นนะคะว่าใช้ในเรื่องของการผสมหมึกนะคะจากน้ำบริสุทธิ์ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นเครื่องกรองแล้วทำไมต้องมีหลายแท่งแบบนี้นะคะ
นะครับ ที่เราออกแบบขึ้นมาเองครับ ครับ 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 มันจะมีแต่ละสีนะครับสีแต่ละสี
ค่ะ
พื้นฐานของหมึกพิมพ์ inkjet เนี่ยจะประกอบด้วยสี่สีด้วยกัน สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองคราวนี้เนี่ยดำเนี่ยมันมีอีกสองประเภท
ค่ะ
คือดำซึ่งเป็นดำที่กันน้ำได้กับไม่กันน้ำ
อย่างนั้นอีกอืม
ที่ไม่กันน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับการพิมพ์พวกรูปภาพ ส่วนที่กันน้ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับพิมพ์พวกตัวอักษร
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่แตกต่างกัน เพราะงั้นเราจะแยกแต่ละสีแล้วก็แต่ละชนิดออกจากกันไม่งั้นจะต้องมีถึง6แท่งเพื่อไม่ให้มัน
อืม อ๋อ
ปนเปื้อนกัน
ค่ะถ้างั้นเราขยับมาดูทางด้านนี้สักนิดนึงนะคะตอนนี้
ครับ ครับ อันนี้น้องก็กำลังบรรจุอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ของเรา กำลังบรรจุ
ครับเครื่องตอนนี้เครื่องบรรจุเนี่ยเราจะเป็นกึ่งอัตโนมัติก็คือว่าคนบรรจุเนี่ยเพียงแค่หยิบถังใส่ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทมันจะมีการส่งสัญญาณไปมาระหว่างตาชั่งกับเครื่องที่ทำงั้นพอถึงน้ำหนักที่ได้
อืม อืม
สมมติเราจะ fill 20 กิโลกรัมเนี่ยพอถึง 20 กิโลกรัมมันจะตัดของมันเอง
โอ้โหผลิตน้ำบริสุทธิ์ได้เอามาผสมสีผ่านกระบวนการนะคะในการที่จะมีความข้นความหนืดที่มีคุณภาพ ออกมาจากเครื่องกรองผลิตตัวนี้เนี่ยเสร็จเลย
ครับ ครับผม
พร้อมที่จะส่งออกเลย
ครับผมคราวนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือว่าเนื่องจากสิ่งแวดล้อมมันจะมีพวก อนุภาคที่แขวนลอยอยู่ในอากาศก็คือขี้ฝุ่น
อืมอืมค่ะ
นะครับเราจะกรองเนี่ยระดับที่ว่า เชื้อโรคบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะผ่านได้นะครับเราจะมีกรองอยู่2ชุดนะครับคือตัวเล็กอันนั้นจะเป็นกรองหยาบขนาด10 ไมครอนนะครับแล้วมากรองอันยาวนั่นจะเป็นกรองละเอียดขนาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0.4 ไมครอนความหมายคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อนุภาคที่เล็กที่สามารถจะผ่านไส้กรองเราได้นี่คือต้องเล็กกว่า
อืม
0.4 ไมครอน 0.4 ไมครอนนี่ก็คือระดับเชื้อโรคบางชนิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อืมค่ะ
ไอสารแขวนลอยอยู่ในอากาศเนี่ยคือเล็กเล็กเล็กจริงๆเนี่ยอาจจะประมาณสัก2หรือ3ไมครอนแต่เราเผื่อเอาไว้ด้วยก็คือถึง
ค่ะ
0.4 ไมครอนนั่นหมายความว่าหมึกเราเนี่ยจะ สะอาดปราศจาก สิ่งปลอมปนซึ่งเป็นของแข็งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบรรยากาศจะติดลงไป
เออนะคะ
ในเนื้อหมึกของเรา
แต่ว่านะคะกระบวนการผลิตเนี่ยอาจจะสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าก่อนที่จะมีการส่งออกไปจำหน่ายหรือว่าส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ต้องมีการผ่าน QC ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแลบกันนะอ่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูแลบนะครับ
เดี๋ยวตามมาค่ะ เอาละตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในโซนของ lab นะคะที่ใช้ในการที่จะควบคุมคุณภาพหรือว่าเรื่องของการ
ครับ
QC นั่นเองนะคะกระบวนการ
ครับ
QC นี่เป็นไงคะ
ครับหมึกทุกเราเรียกเป็น batch นะครับทุก batch ที่เราผลิตเนี่ยก่อนที่เราจะปล่อยออกสู่ท้องตลาดนอกจากเราเช็คคุณสมบัติเบื้องต้น4คุณสมบัติเป็นคุณสมบัติทางกายภาพอย่างที่บอกนี้คือความข้นใสแรงตึงผิว
ค่ะ ค่ะ
ค่าความเป็นกรดด่างนะครับแล้วก็ค่าการนำไฟฟ้าแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว เรา test เปรียบเสมือนเรา test เราพิมพ์แทนผู้ใช้ end user นั่นคือเราจะพิมพ์พวกภาพพวกตัวอักษรแล้วเราจะเปรียบเทียบดูความสวยงามความคมชัดของตัวอักษรก่อนที่จะปล่อยออกสู่มือของลูกค้าทุก batch นะครับว่ามันยังคงเราเรียกว่าความคงตัวของการผลิตคือ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
consistency ของกระบวนการเรายังโอเคอยู่นะครับทุก batch ที่เราจะปล่อยไปจะต้องได้มาตรฐานตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับจะเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะนะคะก็จะเหมือนกับเป็นการตรวจสอบก่อนที่จะ มีหมึกนั้นออกไปสู่การใช้งานของผู้บริโภคหรือว่าคอไอทีในบ้านเรานั่นเองนะคะสีสันสดใสแบบนี้ก็จะต้องมาตรวจละเอียดเลยว่าดอทที่ถูกพ่นออกไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะทีนี้ปิดท้ายเห็นบอกว่าทาง
ครับ ครับ
lab เองเนี่ยก็มีในส่วนของงานวิจัยด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนตรงนี้เลยเนี่ยก็อนาคตนะคะเราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาที่เกี่ยวกับหมึกบ้างคะ
ครับ ครับก็ในอนาคตนี่ตอนนี้ที่เรา พัฒนามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการพิมพ์บนผ้านะครับ
อืม
นั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย inkjet เนี่ยไม่ได้อยู่ในเฉพาะ media ซึ่งเป็นกระดาษ
ค่ะ
มันจะมีเป็น media ซึ่งอยู่บนผ้าก็ได้
ค่ะ
หรืออยู่บนกระเบื้องนะครับกระเบื้องเซรามิกปัจจุบันที่เห็นเป็นลายสดใสทั้งหลายเนี่ยที่เมืองนอกเนี่ยนะครับเขาใช้
อ่า ค่ะ
inkjet แล้วนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่บนกระป๋อง
อืม
ผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นคู่แข่งเดิมเขาใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าการสกรีน
อืม
ต่อไปถ้าบอกว่าเป็นขวดเครื่องสำอางสวยๆซึ่งยังต้องการภาพซึ่งมีมิติมากขึ้นเนี่ยจะเป็นขวดแก้วหรือขวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถจะใช้เทคโนโลยีด้าน
ค่ะ ค่ะ
inkjet
อืม
ตอนนี้เราก็เลยเริ่มต้นพัฒนาในแง่ของ พิมพ์ผ้าของเราก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนซึ่งเราเรียกว่าเราเป็นการเตรียมขึ้นในระดับ
ค่ะ
lab scale คือขนาดเล็กๆ
โอ้ ค่ะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ สูตรต่างๆที่เราคิดค้นว่ามันจะได้คุณสมบัติเหมาะสมสำหรับผ้าหรือถือสำหรับมีเดียชิ้นต่างๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากตรงจุดนี้ซึ่งจะเตรียมขึ้นโดยนักเคมีของเราด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
formulation ซึ่งเป็นสเกลเล็กๆก่อน
ค่ะนะคะก็
แล้วก็ทดสอบในห้องแลบก่อน
ค่ะนะคะก็นี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างนะคะที่เราจะได้เห็นว่าบริษัทไอทีในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะยกนิ้วให้เลยเรื่องของการที่จะผลิตสินค้าในกลุ่มของหมึกนะคะที่เราพาไปดูเรื่องของรายการผลิตจนมาถึงเรื่องของการควบคุมคุณภาพ และก็มาที่เรื่องของการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะยกระดับให้มีตลาดที่กว้างขึ้นเนี่ยก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะดรสุวัฒน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับยินดีครับ